สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับทุกคนซึ่งเราจะมาเล่น Bedwars นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เล่น Bedwars มากี่ปีชาติแล้วนะ <laughs> คลิปที่ผ่านมาไม่รู้กี่ปีนะเดี๋ยวฝาก F มันห้าเอาละกันนะตอนที่เล่นกับพี่ๆโอเคซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นนะครับเราจะไม่มาเล่นโซโล่นะครับเพราะว่าเราไม่เก่งนะครับเราจะให้เพื่อนแบกเพราะฉะนั้นอ่าเราไปสี่หรือสามดีทุกคนเฮ้ยสี่ดีกว่าไปโอ้โหแบบหนุกๆเลยตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ Hypixel ด้วยนะทุกคนก็คือเป็นเซิร์ฟเก่าแก่มากเป็นเซิร์ฟที่สมัยผมยืมรหัสคนอื่นมาเล่นอยู่ <laughs> แต่วันนี้ผมไปรหัสตัวเองแล้วเป็นไงโคตรสุด
A few moments later.
มากว่าจะได้ห้องเล่นโอเค เฮ้ยสีแดงโอเคมาตอนนี้เรามีสี่คนนะครับสีน้ำเงินบอกเลยว่าสีน้ำเงินเราแบบว่าเฟี้ยว <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะไม่รู้จะพูดอะไรดีโอเคซึ่งก่อนอื่นนะครับเราต้องต่อไปตรงกลาง <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ผมจะขยับโอ้โหโอ้โหสีเหลืองเฮ้ยโอ้สีเหลืองโคตรเป็นไม่แค่สีเหลืองทุกคนสีเหลืองแม่งต่อบล็อกโคตรเก่งเอาละเราเจอตึงนะครับถ้าเรามาเซิร์ฟเนี่ยยังไงเราก็เจอตึงนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมบอกเลยยังไงเราก็เจอตึงแต่ว่าถามว่าเราไหวไหม <laughs> ส่วนตัวนะผมคนเดียวไม่น่าไหววะไม่เล่นนานโอเคมาดิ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 โอ้โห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  มันมีดาบอันนี้ด้วยทุกคนไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันเป็นโอเคผมเอาเป็นดาบหินมาแล้วนะครับตอนนี้เฮ้ยสีแดงกับสีเหลืองเหมือนจุดตรงกลางสีแดงเฮ้ยสีแดงจัดการไปแล้วตอนนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจัดการสีแดงนะครับไม่รู้ว่าอ่าจะรอดสีรอดเฮ้ยสีแดงจะเป็นสีเหลืองเฮ้ยเฮ้ยแต่มาเจอแต่มาเจอสีกูสีอะไรวะเอาสีน้ำเงิน โอ้โหโอ้โห เอ้ยเอาดิใครโอ้ผัดกันผัดกัน <laughs> ผัดกันตุยเออปิงเท่าไหร่อ่ะปิงปิงเราปิงเรายี่สิบป่ะก็เท่าๆกับพวกเขาแหละ <laughs> โอเคเจ็ดต่อเจ็ดกูผมอยากได้อันนี้ว่ะสิบสองกูเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันเนาะเฮ้ยเฮ้ยเหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองมาดิเหลืองหืม มาดิเหลืองมาดิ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 อุ้ยมันเป็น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 ไอ้นี่มันเป็น เอ้ยเอาดิ เอ้ย <laughs> ถึงจะต่อเป็นแล้วไงล่ะน้องเอาว่าเอาว่าว่าเฮ้ยแต่ตอนนี้ยังไม่มีสีอะไรแตกเลยนะตอนเนี้ยเฮ้ยนี่มันมุกมิบว่ะมันมุกมิบบล็อกว่ะ <laughs> มุกมิบเหมือนกันแหละว่าน่ากลัวที่สุดตอนนี้นะถ้าหน้าผมนะได้เป็นสีเหลืองนะโอ้โห ผมว่าไม่น่าใช่สีเหลืองแล้วอ๋ออ๋อไม่ใช่นึกว่าแต่อันนี้มันสร้างโอ้โห โอ้โห เฮ้ยมันเดินต่ออย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยมันเดินต่ออย่างเงี้ยเหรอมันเป็นเทคนิคใหม่เหรอหรืออะไรเฮ้ยสีแดงเฮ้ยมันมันถอยหลังต่อเฮ้ยอืมขอแจมหน่อยได้ไหมขอแจมหน่อยได้ไหมขอแจมหน่อยได้ไหมล่ะโอ้โหเอไปล่อเอไปล่อเอไปล่อกลับบ้านเนี่ยครับรออะไรอะคือเราจะไม่ไปเอาอ่า diamond diamond อะไรพวกนี้เหรอเพื่อนเดี๋ยวเราเอาไปเอาให้ละกันเพราะว่า diamond เนี่ยมันเอามาอัปเกรดได้นะเออแต่เพื่อนไม่ไปเอาอะงงอยู่เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมจะไปฝั่งนู้นนะ เฮ้ยสีอะไรแตกสีโอ้โหสีเหลืองแตกโอเค <laughs> บอกเลยมาเหยียบกับพี่น้อง โอเค แปดเม็ดแบบจุกๆอ่ะทุกคน อ่ะเมื่อกี้เหมือนเห็นสีเขียวตก <laughs> วันนี้สีเขียวตกไปแบบโอเคเดี๋ยวเราจะอัปเกรดนะครับผมว่าอ่าถ้าเรามีแปด diamond เฮ้ยอัปเกรดโอ้โห sharpness ไปเลยใช่ปะอัพ sharpness ไปเลยผมต้องการทองอีกสองอ่ะอีกสองใครอีกสองสองโกสองโกสองโกทองเออได้อัปเกรดแล้วเว้ยนี่ไงสิบสองโกแล้วเราก็จะเอาที่เหลือเก็บอ้าโอ้โหคือเราต้องเฝ้าบ้านสินะให้เพื่อนไปจัดการเฮ้ยสีเขียวสีเขียวทำอันนี้เหรอสีเขียวแตกโอ้โหแตกทุกสียกเว้นสีเราโอ้ my god เอ้าการบ้านเนี่ยครับรออะไรอยู่ล่ะโอเคแล้วผมจะทำเป็นหน้าที่การบ้านที่ดีนะครับใครมาวะอ๋อสีนี่เพื่อนเรากันแล้วนะพวกนายก็กะหูยเนาะไปเพื่อนจัดการว่ะเราต้องจัดการพวกมันว่ะคือแบบยังไงเราก็ชนะเฮ้ยทุกคนมามาตาแรกเราจะชนะเหรอวะเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรแบบยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆเลย <laughs> โดนไปดิโดนไปดิไม่ดิใครใครมาบ้านกูบอกปะไม่มีเนาะโอเคยังปลอดภัยยังปลอดภัยอยู่เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยผมรู้แล้วผมทำอะไรดี <laughs> ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วไหนว่าทางลงมันอยู่ตรงไหนวะหาธนงธนูหรือไม่ก็แบบว่าไอ้อะไรที่มันแบบทำให้มันระเบิดตู้มอ่ะทุกคนเออ <laughs> แปดชั่วมาแล้ววะอ่านี่มันจะมีอันนี้นะลูกอันนี้สี่สิบ iron สี่สิบ iron โอ้โหเรามียังเยอะหนึ่ง เฮ้ยได้สองอันได้สองอันเลยโอเค <laughs> มา อันนี้แหละผมบอกเลยลูกไฟแหละ โอ พี จัดเฮ้ยเหลือเหลือสีแล้วหนึ่งคนแล้วหรอสีแดงกับสี yellow ยาง yellow นี่ไง yellow ไหมล่ะ เออมันเห็นมันเห็นมันเห็นว่ามันเห็นว่ามันเห็นว่า ปุ๊บมันใช่ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตก เฮ้ยเอาว่ะตอนแรกเราชนะโอ้โหทีมเราโคตรโหดอ่ะทุกคนทีมเราโหดจัดเอาว่ะเปิดประเดิมตาแรกยังไม่ทำอะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่เฮ้ยมันเด้งมานี่เลยโอเคเดี๋ยวอีกตาหนึ่งแล้วกันทุกคนตานี้จะเหมือนตาไปเกี้ยวคู่ยังรู้สีเหลืองว่าทุกคนสีเหลืองว่าพวกนายก็กันบ้านไปนะเดี๋ยวเราแบบว่าออกไปทำอะไรนิดนึงโอ้ยปลาฉลามว่ะเฮ้ยด่านโคตรสวยด่านสวยมากทุกคนแต่ไอ้สีแดงมันมันเดินมันมันเดินทำบล็อกยังไงวะอ่าอ่าทำทำอยากทำก็ทำไปไปไปดิไปดิไปทำนายทำเร็วปะ เฮ้ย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  จะเล่นท่ายากไอ เดี๋ยวผมทำบ้างนะผมทำบ้างนะทุกคนปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เฮ้ยก็ได้อยู่นะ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 ได้ตัวหลังๆนี่แหละ เอาเพชรก่อนเอาเพชรก่อนเดี๋ยวเราเอาเพชรให้เพื่อนเดี๋ยวเอาเพชรให้เดี๋ยวนายไปเลยสามเมตรสามเมตรทำอะไรได้บ้างวะการบ้านให้ดีนะเพื่อนเออเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาผมว่าผมอยากอัปเกรดว่ะเออไอ้สามมันสามมันทำอะไรได้บ้างวะ ทำอะไรไปได้เลยอะที่ผมจะอัปเกรดจะอัปเกรดอันนี้แล้วก็อ่าอันนี้อ่าโอเคโอเคแล้วก็ผมก็จะซื้อเป็นบล็อกโอเคพร้อมอืม เฮ้ยสีเขียวอย่างสีเขียว <laughs> แล้วสีอะไรวะแล้วสีเหลืองเฮ้ยไอแดงไอแดงมันเป็นนักสู้เหรอไอแดงเป็นนักสู้เหรอไอแดงเป็นนักสู้เหรอเป็นนักสู้เหรอเป็นนักสู้เหรออืมเรียบร้อยเฮ้ย ทำไมเราโหดจังวะ มันโหดสุดๆเลยเมื่อกี้เห็นเหมือนเหมือนเห็นไอแดง เฮ้ยอันนี้ไอเขียวไอเขียวไอเขียวเขียวไม่ได้เขียว ทำอะไรมันทำอะไรมันวะ ทำไมทำไมมันเด้งไปข้างหน้าวะเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเฮ้ยผมเด้งไปข้างหน้าเฉยหรืออะไรวะเนี่ย knockback ข้างหน้าบ่ ตีแบบ knockback ไปข้างหน้าบ่แย่ว่ะตอนนี้ผมแย่ว่ะหูทำไม ping เขาเก้า ping เขาแปดวะน่ะไม่เจ้าของเซิร์ฟปะเนี่ย เอางี้ดีกว่าทุกคนใครรู้ตัวนะครับอ่ามีดีแท้นะแล้วก็เล่นเซิร์ฟนี้ประจำหรือว่าเล่นเซิร์ฟนี้เก่งๆนะครับเล่น Bedwars ทัก Discord ผมมาก็ได้นะใน Discord พี่วินหรือไม่ก็ทักเพจทักอะไรมาก็ได้นะครับทุกคนมาแบกผมหน่อยเออผมอยากจะรู้จริงๆอ่ะว่าแบบวิธีการเล่นที่ถูกต้องอ่ะมันเป็นยังไงอืมคนที่เก่งๆอ่ะนะอุ้ย อุ้ยอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงเออผมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่าแล้วก็ผมจะเอาไปเก็บนี้โอ้โห ขอสุดขอสุดแล้วผมก็จะเอาเฮ้ยเอาไปผ่านเอาไปผ่านเล่นโอเคมาสีแดงแตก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  ตุ้ม มาไอ้แดงเออได้ข่าวว่า มามาดีมาดีมาดีเอ้ยเรียบร้อยไอ้เขียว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 จะเป็นนักสู้ไอ้เขียวจะเป็นนักสู้เขียวไอ้แดงไอ้เขียวเฮ้ยมาบ้านกูทำไมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆละ เอ้า บทจะตกก็ตกง่ายๆเลยเว้ยเฮ้ยหุ้ยแต่บ้านสีแดงไม่ใช่บ้านสีแดงแต่บ้านสีน้ำเงินแตก <laughs> กูดูยังไงเป็นสีแดงวะเพื่อนยังไม่อัปเกรดอะไรให้เลยเหรอเพื่อนถามจริงเหรอ ทำไมนายไม่อัปเกรดให้เราเลยอ่ะอุ้ยกันบ้านโคตรดีเพื่อนเอา bedrock มากันได้ป่าวะ <laughs> แบบขุดประมาณชาตินึงอ่ะ โอ้โห diamond เสียน diamond เสียนอีกอันหนึ่งก็ไม่ให้เนาะโอ้ยต้องบอกว่านะอ๋อมันมีบล็อกอะไรที่แบบว่ามันเฟี้ยวๆดีๆป่ะเฮ้ยไม่ดิเฮ้ยธนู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 โอ้โหเจ้าของไม่ล่ออันนี้ยี่สิบโอเคผมเก็บผมเก็บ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 อะไรวะเก็บซื้อดีกว่าไอ้เขียวโอ้ยสีอะไรไม่ใช่สีเรานะโอเคโอ้ยสีเราโคตรสามัคคีอ่ะโอ้บอกเลยตอนนี้นะครับสีเขียวก็ไปแล้ว ฝั่งนู้นนะสีเขียวเอ้ยมาบ้านกูดิมาบ้านกูดิ เออตกใจเหลือไอ้แดงวะทุกคนเหลือไอ้แดงว่ะไอ้แดงอ่ะไอ้แดงมันจะมาเอาเราแน่ผมบอกเลยแดงมาเอาเราเราแน่ผมไปก่อนแล้วกัน <laughs> ตอนนี้มันจะมาเอาเราไปก่อนเลยแล้วกันผมอยากอัปเกรดว่ะอัปเกรดอ่าชุดอะไรเฮ้ยเฮ้ยแต่ทีมมันโหดว่ะจริงๆทุกคน <laughs> อัปเกรดตัวนี้อัปเกรดตัวนี้แม่งเลยไปซื้ออะไรนี่ อืมนี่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  protect ไว้ protect ไว้โอ้ยของใครไม่รู้แต่ที่รู้ไปของเราละสิบสี่ว่ะทุกคนสิบสี่แล้วสิบสี่แล้วไอ้แดงเออเราจะเฮ้ยมันมันต้องมีขวานวะขอขวานหน่อยอัปเกรดอันนี้อ่าขวานมาอีกอ่าผมว่านะถ้าจะเอาขวานมาเนี่ยเอานี้มาด้วยเผื่อเผื่อเผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อมันมีโอเคแล้วเราก็จะอ่าผมว่าผมจะซื้ออันนี้ไปด้วยนะ ผมไปทำการใหญ่อยู่ทุกคนผมทำการใหญ่ผมทำการใหญ่ปะไอแดงไอแดงบ้านมันยังอยู่บ้านมันอยู่ครบเฮ้ยตอนนี้สีเขียวเหลือหนึ่งคน แถบอะไรวะมาเพื่อนล่อแม่งเลยเออ อ้าวเฮ้ยสีกูแตกได้ไงนี่เฮ้ยอย่าบอกได้โดนแท็บเมื่อกี้แน่ๆเลยว่ะเชื่อผมปะไอ้แท็บเมื่อกี้แน่ๆเลยว่ะ เออเอาเลยเพื่อนไปเพื่อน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 เป็นไงเราไปงั้นอ่ะเพื่อนเออเพื่อนเป็นไงเราไปงั้นอ่ะเพื่อนอ้าวกูเกือบกูเกือบแค่เกือบไม่เฉยแล้ววะแค่เกือบไม่เฉยแล้ววะ ฮ่าไปทำไมล่ะ <laughs> ไปทำไมอ่ะเพื่อนตายแล้วเราก็จะไปทำไมล่ะโอ้โหเหลือสองคนว่ะเพื่อนเราเงาเงาเลยวะโอ้โหไอแดงแม่งเก่งจริงว่ะเราเราไม่น่าปล่อยให้มันเล่นนานเลยว่ะเฮ้ยอย่าบอกแล้วตามมาอย่าตามมานะเราก็รู้จักกันมานานนะเพื่อนแม่งเอ้ยใครมันมาวะมันเมื่อกี้มันโดนแท็บเว้ยมันโดนแท็บเราเว้ยแต่เราแบบชะล่าใจไงแม่งไม่ได้เล่นนานนึกว่าแบบเราไปโดนเอ๊ะนึกว่าเราไปโดนแท็บมันแล้วอีกคนนึงไปไหนวะเพื่อนโอ้โหแม่งเอ้ยกูเหลือคนเดียว เฮ้ยมันใครเนยเดี๋ยวก่อนไดมอนด์ <laughs> ไดมอนด์โดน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  แม่งเอ้ยนึกว่าเพื่อนตัวเองกูดาบ diamond เลยว่ะเมื่อกี้ไอ้เขียวไอ้เขียวแม่งเหลือตัวเดียวแต่มันแต่มันของฟูจัดเลยอะเป็นไงทุกคนการกลับมาเล่น Bedwars ของผมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมบอกเลยนะถ้าถ้ามีคนอยากเล่นด้วยก็ผมนะ <laughs> เคยเห็นฝีมือแล้วก็แบบเออไม่ไปแบกบักนี่ดีกว่าอะไรเงี้ยเออใครที่มั่นใจนะครับว่าเก่งนะครับแล้วก็มีเซิร์ฟ Hypixel นะก็มาแบกผมได้นะครับทุกคนเออสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ